การเกิดใหม่อีกครั้งของนักรบเทพสงครามระดับ Triple S อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่เจ็ด รุนแรงขนาดนี้เชียว ถ้าโดนจังๆไม่มีโอกาสรอดเลยนะเนี่ย วิญญาณวีรบุรุษระดับมหากาฬ เลิกทดสอบเถอะครับ ที่ผมมาถึงนี่ได้ไม่ใช่เพราะดวง เรื่องแค่นี้ไม่ใช่ว่าคุณดูไม่ออกสักหน่อย นาย ผู้ฝึกอาชีพกล้าเข้ามาถึงที่นี่ คิดท้าทายการประเมินของวีรบุรุษระดับมหากาฬอยากตายหรือไง ผู้อาวุโส ผมนับถือคุณเป็นผู้อาวุโสนะ เลิกใช้คำพูดทดสอบผมได้แล้ว การประเมินจากวิญญาณวีรบุรุษ พลังมันแทบจะไม่สำคัญ ไม่อย่างนั้น อย่าว่าแต่เด็กที่เพิ่งปลุกอาชีพ ต่อให้เป็นโปรระดับ A ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกคุณ ฝีปากกล้าดีๆไอ้หนู คิดว่าเข้ามาถึงที่นี่แล้วจะผ่านการประเมินจากวีรบุรุษระดับมหากาฬได้หรือไง ไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ฉันจะให้นายได้เห็นความน่ากลัวของการประเมินจากวีรบุรุษระดับมหากาฬ หน่อยแล้วกัน ชิง หืม ย้ายเรามาที่สนามประลองในชั่วพริบตา เอ๊ะ เดี๋ยว พลังจิตวิญญาณของเราขึ้นมาเป็นระดับ E ที่นี่มัน ไอ้ป๊อตลินเว่ย เมื่อกี้คุยกันซะดิบดีว่าถ้าเจ้าเด็กนั่นขึ้นเข้ามาเมื่อไหร่ ให้พวกเราหลอกไล่เขาไป พอเราไปไม่ทันสังเกตก็แอบเข้ามาลากเจ้าเด็กนั่น เข้าห้องการประเมินมายาหน้าตาเฉย <laughs> ทุเรศชะมัด สมัยยังมีชีวิตอยู่ไอ้หมอนี่ได้ฉายาเทพสงครามระดับ เอส ก็เขา ได้มาเพราะใช้วิธีทุเรศทุเรศแบบนี้เหมือนกันละมั้ง ทุย ในระยะเวลาร้อยปี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีเด็กเข้ามาถึงในนี้ได้ แต่สำหรับเด็กที่เป็นผู้ฝึกอาชีพแล้ว การทดสอบของวิญญาณวีรบุรุษระดับมหากาฬมันยากเกินไป เด็กคนนี้มีคุณสมบัติร่างกายที่เหมาะสมกับทั้งหกอาชีพ เป็นพรสวรรค์ระดับไหนกันเนี่ย พวกแกว่าลินเว่ยจะปล่อยไหลไหม ปล่อยให้เจ้าเด็กนั่นผ่านการทดสอบไปน่ะ กล้าเหรอ มันมีสิทธิ์อะไรมาขัดกฎ ของการประเมินวิญญาณวีรบุรุษล่ะ คนที่ควรทำแบบนั้นคือพวกเราต่างหาก วิญญาณวีรบุรุษระดับมหากาฬลากจิตของผู้ประเมินเข้ามาใน ที่สนามต่อสู้มายาได้ด้วย มาสิจริง ในห้วงการประเมินมายานี้เราทั้งสองฝ่ายถูกกำหนดพลังไว้ที่ระดับ E ในพลังระดับเดียวกัน ถ้านายสามารถทำให้ฉันถอยได้สักก้าวถือว่านายผ่านการทดสอบ พลังระดับเดียวกัน แถมยังไม่ใช้อาวุธในการสู้กับผม คิดว่าใช้แค่ประสบการณ์การต่อสู้ในฐานะเทพสงครามระดับ เอส สมัยยังมีชีวิตอยู่ ก็เอาชนะผมได้งั้นเหรอ จึงๆเทคนิคการใช้ดาบที่เชี่ยวชาญขนาดนี้ ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกอาชีพจะทำได้ โจมตีรัวอย่างกับห่าฝน ต่อให้มีอาวุธในมือการป้องกันก็ยังเปลืองแรงมาก นับภาษาอะไรกับ ชแย่แล้วไม่ทัน เป็นไปได้ยังไง ทักษะของเด็กรุ่นหลังคนนี้เหนือกว่าเรา รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังสู้กับเทพสงครามระดับ เอส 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 ขึ้นไปเลย คนแบบนี้สมัยยังมีชีวิตอยู่เราไม่เคยเจอ สุดยอดพรสวรรค์ ผู้อาวุโสไม่ต้องออมมือหรอก ทุ่มสุดแรงเถอะมาสู้กันให้เต็มที่ ชิงฟุบ เข้ามา ยายเปี้ยงเปี้ยง ชิงหลุดมือแพ้อีกแล้ว ครั้งที่สิบ ผู้อาวุโสคุณแพ้แล้ว ใช่ฉันแพ้แล้ว ผ่านการทดสอบอย่างงดงาม ถ้างั้น ทำได้ดีขนาดนี้ก็น่าจะเพียงพอได้รับคู่พรสวรรค์ระดับมหากาฬแล้วชีวิตในครั้งนี้ต้องมีอนาคตที่สดใสยิ่งกว่าครั้งก่อนแน่ อ้าว ไม่ให้คู่พรสวรรค์เหรอ ไปเฉย หรือว่าเราจะลงมือหนักเกินไปผู้โสพ่ายแพ้ย่อยยับ อับอายขายขี้หน้าก็เลยโมโห ไม่ให้คู่พรสวรรค์แม่งแล้วไง ไม่เอานะวีรบุรุษระดับมหากาฬไม่น่าจะใจแคบขนาดนั้นมั้ง จริง ออกมาแล้วเร็วจังการประเมินจบแล้วเหรอ หลินเว่ยไม่ใช่คู่ ไม่ให้คู่พรสวรรค์เจ้าเด็กนั่นล้มเหลวสินะ จิตของเขายังไม่ฟื้น เขายังอยู่ในสนามประลองห้วงมายาหลินเว่ยทำไมแกไม่ปิดสนามประเมิน ฉันแพ้ อะไรนะแกแพ้ให้ผู้ฝึกอาชีพ อย่ามาล้อเล่นนะต่อให้กดพลังเป็นระดับ อี ก็เป็นไปไม่ได้หรอก จงใจอ่อนให้ละสิ ไม่เลยฉันแพ้ ฉันพ่ายแพ้อย่างย่อยยับยับเยิน พรสวรรค์ของเด็กคนนี้เหนือกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มากฉันเลยมีแผน บ้าไปแล้วหรือไง ถ้าเด็กคนนี้เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆแผนนี้มันก็น่าลองนะ แต่การประเมินจากลินเว่ยคนเดียวไม่เพียงพอ ฉันว่าเราปรับแผนให้บ้ากว่านี้ได้ ชิง นี่มัน ต่อกันตอนที่แปดนะครับ วิญญาณวีรบุรุษ วิญญาณวีรชนระดับมหากาฬทั้งหกอาชีพปรากฏตัวขึ้นพร้อมกัน จุดลึกสุดดินแดนกำนันของเมืองหลีหมิง มีวิญญาณวีรชนระดับมหากาฬครบทุกอาชีพเลยเหรอเนี่ยต้องเป็นสงครามที่น่าสลดใจขนาดไหนกัน ขนาดพวกเราทั้งหกอาชีพมายืนกดดันอยู่ข้างหน้าแล้วยังไม่ตื่นตระหนก คาดหวังจริงๆว่าต่อจากนี้เขาจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน หนุ่มน้อย นายชนะลินเว่ยดังนั้นจึงได้รับการยอมรับจากพวกเราด้วยคุณสมบัติเหนือชั้นของนายพวกเราเลยอยากเชิญชวน ให้เข้าร่วมรับการประเมินที่มีอัตราการยากสูงขึ้น โดยการต่อสู้กับพวกเราวีรชนระดับมหากาฬทั้งหกภายใต้ระดับ ขั้นเดียวกัน ถ้านายยังชนะได้เราทั้งหกจะร่วมกันมอบพรสวรรค์มหากาฬให้แต่ถ้าไม่สำเร็จนายจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย หืมถ้าชนะผมจะได้พรสวรรค์ระดับมหากาฬจากหกอาชีพบ้าไปแล้ว พิจารณาก่อนได้ ถ้าคิดว่ามันยาก นายก็แค่รับพรสวรรค์ระดับมหากาฬของอาชีพนักรบอย่างเดียวแล้วก็กลับไปซะ ดูสภาพสินั่น ฉันว่าเขากลัวแล้วแหละช่างเถอะช่างเถอะคิดซะว่าคำเชิญครั้งนี้เป็นโมฆะละกัน นึกว่าจะได้ปลดปล่อยสักหน่อยอยู่มานานๆมันก็เบื่อนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจโคตรน่าสนใจเลย ผมเข้าใจความหมายของผู้โสทุกคนดีอย่าให้ลองไปเผชิญหน้ากับความท้าทายสินะ ผมสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นที่พวกคุณเคยมีที่เคยตั้งใจจะฟาดฟันกับกองทัพสัตว์ประหลาดเพื่อเปิดโลกยุคใหม่ ได้ผมตอบรับคำท้าเข้ามาเลย ยังมั่นใจอยู่กล้าดีนี่ฉันชอบ มาเริ่มกัน ระวังด้วยล่ะเจ้าหนู พวกเขาอยู่ด้วยกันมาหลายร้อยปีค่อนข้างคุ้นเคยกันดีร่วมมือกันได้อย่าง แนบแน่น ต้องทำลายความแนบแน่นนั้นซะก่อน จากการให้ได้สักคนเป็นการข่มขู่ที่ดีที่สุดซ่อนตัวอยู่ในความมืด หัวขโมย เจอนี่เข้าไปหน่อยไอ้หนู ประสาทประสาทหูตาของนักรบ วิเคราะห์ตำแหน่ง เป็นหัวขโมยที่มาเผชิญหน้ากับนักรบในระดับเดียวกันน่ะมันค่อนข้างเสียเปรียบนะ เอ๊ะอะไรน่ะ ตีเอื้อทีเดียวจอด วิญญาณวีรชนหัวขโมยระดับมหากาฬเอา โต้ตอบกันในครั้งเดียวก็ หรือว่าเจ้าเด็กนั่นจะชนะได้จริงๆอย่าวางเลยไอ้หนูชึงชึงต่อจากนี้พวกเราจะเอาจริงแล้ว ความคล่องแคล่วว่องไวของหัวขโมย รู้สึกเบาดีจัง แต่มีความคิดที่ละเอียดอ่อนของนักเวททำให้วิเคราะห์และตัดสินใจได้แม่นยำ เฮ้ย อะไรกัน การโจมตีทำให้อัมพาตด้วยสายฟ้าไม่ได้ผล คุณสมบัติร่างกายของนักรบต้านทานพลังเวท นักเวทที่ถูกนักรบเข้าประชิดตัวก็เหมือนกระจกบางๆ เอื้อเดี่ยงอีกคนหนึ่ง วิญญาณวีรชนนักเวท ระดับมหากาฬเอา ชิง ใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งของนักรบพุ่งชน วิญญาณวีรชนนักธนูระดับมหากาฬเอา ตามความเร็วของเขาไม่ทันเลย ถ่วงเอาไว้ฉันจะอัญเชิญหมียักษ์มาบดขยี้เขาเอง แสงศักดิ์สิทธิ์ทวงรั้ง ขยับไม่ได้ ชิง จึก คุณสมบัตินักอัญเชิญผูกมิตรสัตว์อัญเชิญ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน วิญญาณวีรชนอัศวินระดับมหากาฬเอา เอ๊ะ มียักษ์สูญเสียการควบคุม พอไม่มีผู้คุมกันนักอัญเชิญจะทำอะไรได้อีกฮะ วิญญาณวีรชนนักอัญเชิญระดับมหากาฬเอา ช้าจังผมจัดการทีมของคุณไปหมดแล้วนะจะต่อไหม <laughs> ไม่ นายชนะแล้วฉันไม่อยากโดนนายอัดน่วมอีกรอบน่ะ เจ้าหนูอัจฉริยะไปจินนายผ่านการทดสอบจากพวกเราทั้งหกวิญญาณวีรชน ทั้งคุณสมบัติร่างกายความ แน่วแน่พรสวรรค์ในการต่อสู้เหนือกว่าโปรในระดับ ฝึกอาชีพทุกคนรวมถึงพวกเราในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วย ตอนนี้ถึงเวลารับพรสวรรค์ที่พวกเรากำลังจะมอบให้แล้ว งั้นก็หมายความว่าเราจะได้พรสวรรค์ระดับมหากาฬทั้งหกอาชีพเลยสินะ แต่ของแบบนั้นจะบรรลุอยู่ในตัวคนคนเดียวได้จริงเหรอ แปลก เหมือนกับมันกำลังประสานกันเลย พรสวรรค์ทั้งหกหลอมรวมเป็นหนึ่ง เกิดเป็นกลิ่นอายพิเศษ เหนือกว่ามหากาฬ สูงขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น เฮ้พรสวรรค์เหนือกว่าระดับมหากาฬ มันคือระดับอะไรกันล่ะ จบต่อแล้วนะครับอ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม